ท่วมหมดแล้วค่ะทั้งบ้านทั้งรถเอาอะไรไม่ทันเลยฝนก็ตกมาเรื่อยๆร,รถตัวออกไม่ทันสักคันเลยเนี่ยน้ำมาภายในห้านาทีเร็วมาก พิกัดบ้านสูบนะคะตอนนี้พิกัดบ้านสูบน้ำมาเร็วมากสายขาดขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะเพราะว่าน้ำมาภายใน30นาทีเองค่ะเก็บอะไรไม่ทันเลยตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วค่ะแบตก็จะหมด ู่ใครที่ติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้านสูบหมู่9ด่วนเลยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะทุกหลังคาใครประสานใครประสานที่ใครประสานไปที่หน่วยกู้ภัยได้นะคะขอความกรุณาติดต่อให้หน่อยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะ น้ำมาเร็วมากค่ะรถตู้อะไรเอามาเอาไม่ทันกำแพงบ้านไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ขอความช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะติดต่อกู้ภัยได้ให้ช่วยมาช่วยที่บ้านสูบหมู่เก้าด่วนเลยค่ะแบตจะหมดแล้วนะคะเมี่ยังเขียงอ้อกบายองหมันมีเขียงไม่ยงก็เอาอย่างบได้แล้วตอนเนี้ย mình sửa mây đấy, có sửa không? Ờ, tụi yên ấy lột nhá con à. ส0ิบนาทีท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วค่ะเรียบร้อยตอนนี้ใครประสานหน่วยกู้ภัยได้ให้ติดต่อมาหน่อยนะคะบ้านสูบหมู่เก้าค่ะนายกจรูนพาณิชคนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะตอนนี้ขอความช่วยเหลือมาให้ให้หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะมาเอาคนออกจาก ออกจากในบ้านก่อนนะคะเพราะว่าบ้านชั้นหนึ่งคะคะเขาออกไม่ได้แล้วอะคะ่ะตอนนี้ใครที่กําลังดูอยู่ขอความกรุณาประสานงานให้หน่อยนะคะไี่หบยู่อไปนึง่งเบานึ่งนกนึ่นใคยังไม่บอกนเข้า ใครที่กําลังดูอยู่ช่วยประสานงานให้หน่อยนะคะตอนนี้ขอความกรุณานาม,มากๆค่ะคนติดอยู่ในบ้านเยอะมากตอนนี้ขึ้นไม่ได้เลยออขีมบานขีมนั้นบนเรเลียยังแล้วกําแพงบ้านอย่าพุ่งเรืไปพมดแล้วกําแพงบ้านหัวบา้านฝ้าบ้านไปพมดแล้วตอนนี้นะหน่วยงานไหนก็ได้ ใครที่สามารถติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้นะคะรีบมาช่วยหน่อยนะคะมะเค็กไปไหนละ่ะนั่นมะเค็กอยู่ในบ้านสินคิมต้น,นลมต้นหังบ้านพี่เอมบอกฝนก็ตกมาเรื่อย จับภายในบ้านด่วนเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้นะ้ำมาเร็วมากค่ะสาสนาทีนี่ท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วนะคะเ<ป>นี่ยก่อนละ รถ